ต้นหลิว
โหต้นหลิว แฟนนายเอารถเบนซ์มารับเลยนะเนี่ย
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฉันมีข่าวดีมาบอก
ฉันมีข่าวดีมาบอก เอ่อ เธอพูดก่อนเลย
<laughs> ก็เมื่อกี้สิ ฉันเพิ่งคุยโปรเจกต์เสร็จไปโบนัสเป็นแสนเลยนะ ถึงจะไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย แต่ฉันก็ภูมิใจสุดๆเลยอะ แล้วเมื่อกี้เนี่ย นายมีอะไรจะบอกฉันเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก เจ้านายฉันก็เพิ่งให้โบนัสมาเหมือนกัน เลยอยากจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าหน่อยอะ
อืม
คุณเคยมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันมากไหม
นี่ อาหารร้านนี้เนี่ยอร่อยมากเลยนะ ฉันนี่อยากกินมาตั้งนานแล้วอะ <laughs> นายลองเอาเมนูไปดูก่อนสิ นี่ นายลองชิมนี่ดูสิ นี่ ถ้านายอยากกินอะไรเนี่ย สั่งได้เลยนะ มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
ฉันยังไม่หิวอ่ะ
เอา
เดี๋ยวเธอกินก่อนเลย ค่าอาหารมื้อเดียวของเขาก็เท่ากับเงินเดือนของฉันทั้งเดือนละ
เป็นไงบ้าง ใส่ได้ไหม
อืม ใส่ได้สบายเลย
งั้นฉันเอาคู่นี้ละค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
คู่นี้ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ
ค่ะ เอา
มันแพงไปอ่ะ ช่างมันเถอะ ฉันก็คนก่อสร้างคนหนึ่งอ่ะ ไม่รู้จะใส่รองเท้าแพงๆแบบนี้ไปทำไม
นี่ ถ้านายชอบเนี่ย ไม่แพงหรอกนะ ฉันเอาคู่นี้ละค่ะ
ของขวัญที่เขาให้ ฉันต้องทำงานทั้งเดือนกว่าจะได้มา
แก ฉันได้ของขวัญแล้วนะ
ไข่มุก ฉัน
เออแป๊บนึงนะ นี่แก ฉันว่าเพชรมันเม็ดใหญ่ไปหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ดูเวอร์ไปปะ
ให้เธอก็ต้องให้ของที่ที่ที่สุดอยู่แล้วสิ เพชรเม็ดแค่นั้นน่ะ ไม่แพงหรอก
<laughs> ฉันขอบคุณแกมากเลยนะ ไว้วันหลังเนี่ย เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวแกเป็นการตอบแทนกันแล้วกัน อืมบ๊ายบาย นายกลับมาแล้วเหรอ นั่งนี่ก่อนสิ นี่ นายดูสร้อยที่เพื่อนซื้อให้สิ สวยไหม
สวยสิ เหมาะกับเธอดีนะ
เมื่อกี้นี้นายจะพูดอะไรหรอ
อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยชอบทำตัวลึกลับอยู่เรื่อยเลยนะ แต่ก็ ช่างมันเถอะถ้านายไม่พูดเนี่ยฉันพูดเองก็ได้ เราสองคนก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะเมื่อไหร่นายจะพาฉันไปหาพ่อแม่นายสักทีอะ
เอาไว้ครั้งหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันไปทำธุระก่อนนะ
อืม
แม่ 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 แม่เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เป็นอะไร พอลุกขึ้นก็เวียนหัวทุกทีเลย เกือบจะจัดร้านไม่ไหวนะ
แม่ไปพักก่อน เดี๋ยวผมทำเอง แม่นั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวผมเฝ้าร้านให้เอง
ไม่เป็นไรหรอก แม่นั่งพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย ลูกเอาเวลาไปอยู่กับแฟนเถอะ
ซื้อยำหน่อยค่ะ
ครับ มาแล้วครับ รับอะไรดีครับ
ต้นหลิว แล้วลูกค้าล่ะลูก
เขาไม่เอาแล้วครับ
ฉันเพิ่งไปแป๊บเดียวเองนะ ทำไมนายมานั่งเศร้าตรงนี้อ่ะ
ไข่มุก เธอไม่ได้กลับไปแล้วเหรอ
ร้านเราก็อยู่นี่ไง จะให้เราไปไหนหรอ
อ้าวลูก คนนี้ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกนะคะ เป็นแฟนของต้นหลิวเขาอะค่ะ
ไอเด็กคนนี้นี่ พาแฟนมาก็ไม่บอก หนูไข่มุกเองเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เออแม่ เดี๋ยวแม่ไปพักก่อนดีกว่า ไข่มุก ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
นี่ ถ้าฉันไม่ตามนายมาเนี่ย ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าแม่เราไม่สบายอะ
เปล่าอ่ะ ฉันแค่คิดว่าเราสองคนแตกต่างกัน ฉันก็กลัวว่า
งั้นเราก็ต้องพยายามสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันสิ ลองมาสร้างบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นไปด้วยกันนะ อืมฉันเกือบลืมไปเลย นายเนี่ยพอมีเงินหน่อยก็ใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยนะ กล้าทิ้งแหวนดีๆแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย อืม สวมให้ฉันสิ
โอเค
สวยไหม
สวยที่สุดเลย
เอายามาม่าถุงนึงครับ
อ๋อได้ครับ
ได้ค่ะ